สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเบนนะคะจำคุณครูกันได้หรือเปล่าเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราก็ผ่านกันมาแล้วทั้งหมด 3 เรื่องในหน่วยของคืนวันที่แปรเปลี่ยนนะคะ เด็กๆได้กลับไปทำแบบฝึกหัดหน่วยคืนวันที่แปรเปลี่ยนกันหรือยังเอ่ย วันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้กันอีก 2 เรื่องค่ะ ในเรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของ 12 เดือนเป็น 1 ปี และเรื่องที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับ 12 นักษัตรค่ะ เราจะได้รู้กันว่า เราเกิดเดือนอะไร และนักษัตรที่ตรงกับเดือนเกิดของเราคือนักษัตรตัวไหนนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้เรื่องแรก 12 เดือนเป็น 1 ปีกันก่อนดีกว่าค่ะ
1 ปีมี 12 เดือน มีเดือนอะไรกันบ้าง ไปฟังกันนะคะเด็กๆ 1. เดือนมกราคม 2. เดือนกุมภาพันธ์ 3. เดือนมีนาคม 4. เดือนเมษายน 5. เดือนพฤษภาคม 6. เดือนมิถุนายน 7. เดือนกรกฎาคม 8. เดือนสิงหาคม 9. เดือนกันยายน 10. เดือนตุลาคม 11. เดือนพฤศจิกายน 12 เดือนธันวาคม ใน 1 ปีมี 12 เดือน เดือนที่ลงท้ายด้วยยน มีทั้งหมด 30 วัน ส่วนเดือนที่ลงท้ายด้วยคม จะมีทั้งหมด 31 วันค่ะ และเดือนที่มี 28 หรือ 29 วัน คือเดือนที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง จะมี 28 หรือ 29 วันค่ะ ใน 12 นักษัตรนะคะเด็กๆ จะมีนักษัตรทั้งหมด 12 ตัวค่ะ เป็นการนับปีและเรียงชื่อปีตามรอบละ 12 ปีนะคะ มีตัวอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ นักษัตรแรกนะคะ หนู คือ ปีชวด วัว คือ ปีฉลู เสือ คือ ปีขาล กระต่าย คือ ปีเถาะ งูใหญ่ คือ ปีมะโรง งูเล็ก คือ ปีมะเส็ง ม้า คือ ปีมะเมีย แพะ คือ ปีมะแม ลิง คือ ปีวอก ไก่ คือ ปีระกา สุนัข คือ ปีจอ และหมู คือ ปีกุลค่ะ นักษัตรเหล่านี้นะคะเด็กๆ มีทั้งหมด 12 ตัว ซึ่งเป็นนักษัตรประจำปีเกิดค่ะ เช่น ครูเบนเกิดเดือนมกราคม นักษัตรของครูเบนคือ วัว หรือปีฉลูนั่นเอง และนักษัตรของเด็กๆล่ะคะ คือตัวอะไรกันบ้างนะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้ทราบเกี่ยวกับ 12 เดือนกันแล้ว ว่า 12 เดือนที่กล่าวมามีเดือนอะไรกันบ้าง เด็กๆ รู้จักเดือนเกิดของตัวเองกันหรือยังนะ และนักษัตรที่ตรงกับเดือนเกิดของเด็กๆล่ะคะ คือตัวอะไรกันบ้าง เด็กๆทำกิจกรรมแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในสาระที่ 3 ธรรมชาติรอบตัวกันด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปการทำกิจกรรม ส่งมาให้คุณครูดูในกลุ่มไลน์กันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในหน่วยถัดไปค่ะ บ๊ายบาย
เปิดหนังสือเรียนสาระที่ 3 ธรรมชาติรอบตัว ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 30 31 และ 32 ค่ะ